เปลี่ยนไมโครโฟนของ Samsung A8 A800F นะครับ เป็นไมค์ตัวเล็กๆลำบาก เสียง่าย เรามีเทคนิคในการทำโดยการที่ใช้หัวแรง จิ้มเข้าไป เพื่อให้ไมโครโฟนโดนความร้อนน้อยที่สุด
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ครับเมื่อเราวางไมค์เข้าไปในตัวบอร์ดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มา test ดูว่าไมค์มีการตอบรับเสียงจากภายนอกเข้ามาไหมก็เข้าไปที่เมนูบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็พูดว่าโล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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้าขึ้นแบบนี้ก็โอเคนะครับ